ฝนตกมาวันสองวันนะครับเละหมดเลย นะครับที่เลี้ยงเละหมดเลย มีแต่ โอ้โหเป็นโคลนหมดเลย เป็นโคลนหมดเลย แต่ถ้าเราเอามาผูก แถวเนินเนินนี้ก็ เดี๋ยวมันก็เป็นโคลนอยู่ดีนะครับเพราะว่าดินมันเพิ่งถมใหม่ นะครับ นี่ครับ ขี้เยี่ยวอยู่นี่นอนอยู่นี่ หมดเลย ว้ายทำอะไรกันล่ะ โอ้แต่ละตัว เราจะเอาหญ้าให้ยังไงอ่ะ เอาหญ้าเข้ามาให้ก็ยาก โคลนทั้งนั้นเลย โน่นหิวแล้ว รอหญ้าแล้ว นั่น คู่หูดูโอโน่นหิว หิวแล้ว รอก่อนลุกรอก่อน เข้ามารอก่อน เดี๋ยวจะเอามาให้ยังไงเนี่ย กินผสมโคลนได้ไหมล่ะ ไม่ได้อีก อืม ดูตาเจ้าไหนลูกอ่ะ มันจะไม่สบายเอาได้เนี่ย คอก คอกก็เอาไว้คอกดีๆก็เอาออกมาอีก ต้องเอาเข้าคอกแล้วว่า นี่คอกครับ ดินถมหกรถ ต้องปรับอีกหน่อยต้องรื้อตรงนั้นออกแล้วก็ให้คอกมันกว้างขึ้นแล้วเราก็ต้องเอาไม้มาตี กั้นคอกไม่ให้เขาออกไปข้างนอก นี่นี่นี่ นี่ เราเอาออกมาเขาก็เอาเราเอาเข้ามาเขาเอาออกไปอีก แล้วมันจะเป็นโรคเท้าเปื่อย เป็นหวัดเอาได้เลยนะ อ่าฝนตกเมื่อคืน ฝนตกได้สองวันนะครับฝนตกได้สองวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสามสิบเอ็ด สามสิบสามเอ็ดฝนตกนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ นาก็ไม่พอหว่านปุ๋ยนะไม่มีน้ำนะครับ อืม อ่ะ เอายาให้กินก่อนครับ อ่า เอาเข้ามาในคอกแล้ว ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะครับ ก็เอาเข้ามาในคอก ยังไม่ได้ตีไม้ล้อมคอก นี่ให้อยู่มันชื้นไม่เนี่ย ไม่ชื้นนะครับ พื้นใหม่ๆเลย อ่ะ อยู่ข้างในกันนี่แหละ ไปจัดการในพวก สาวๆก่อน นอน สาวๆ อันนั้นเอาไปให้มันที่ นู่นเนาะ ที่คอก ที่ราง เดี๋ยวแบ่งให้พวกนี้ก่อน กิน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  เอออยู่ในคอกอย่างนี้ดิ ฝนตกมาจะได้ไม่เปียก ควายมันไม่ได้อยู่ กับขี้โคลนตลอดแต่ที่ไหนหรอก มันร้อนมันถึงจะลงน้ำ ควายชอบน้ำ มันไม่ไปชอบตลอดเวลาก็พอดีเปื่อยพอดี เรียบร้อยไปหนึ่งวัน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งวัน มีแต่โคลน เต็มไปหมดเลย เออ อ่า เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไปทำงานได้ มีแต่โคลนเลยนอนตรงไหนเป็นโคลนตรงนั้นฝนมา อ่า วันนี้เรียบร้อยครับวันนี้ เรียบร้อย